อืมเพราะฉะนั้นการขยายตัว
เลี้ยงให้ดีเลี้ยงเขาให้รอดอ่ะ
ของฟาร์มแพะเนี่ย อืม
เรื่องขยายพันธุ์เนี่ยมันเร็วอยู่แล้วแหละแพะ
เร็วอยู่แล้ว แต่ทำยังไงจะให้เขารอดสูงที่สุดใช่ไหม
มันแพะมันเป็นคือคนทุนน้อยก็เลี้ยงได้ 1,000 2,000ยังเลี้ยงได้เลยแต่ถ้าจะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันต้องมีทุนหลักล้าน
อืม อืม อืม
ควายตัวนึงก็ดีๆหน่อยก็เป็นแสน
ครับ
ถ้าจะเลี้ยงตัวเดียวจะเลี้ยงทำไมมันต้องมีเป็น 10 10ก็10ตัวก็เป็นล้าน
ใช่
มันถึงจะคุ้มไง
2-3 ล้านนั่นแหละ
มันถึงจะคุ้ม
แล้วทีนี้การแข่งขันตรงจุดนั้นก็สูงเหมือนกัน
เงินหมื่นเงิน 30,000 ซื้อวัวได้ตัวหนึ่ง
อืม 30,000
ซื้อแพะได้10ตัว
เงิน30,000เนี่ยซื้อวัวไม่ได้สักตัวแล้วนะบางทีอะ
วัวท้องจะได้ไหม 30,000 อ่ะ
มันต้องสูงกว่านั้น
แต่ถ้าซื้อแพะเนี่ยสาวน้อยเนี่ยได้แล้ว10ตัว
อืม
ถ้าวัวเนี่ยถ้าตายไปตัวหนึ่งคือจบเลยนะ
จบเลยอืม
แพะเนี่ยตายไปตัวหนึ่งเหลือ9ตาย2เหลือ8นี่
อืม
มันต่างกันตรงนี้แหละแล้วรอบจัดรอบเร็ว กว่าวัวจะ พร้อมผสมกว่าวัวจะทับไอ้นี่คลอดแล้วไปแล้วจะขายแล้วเนี่ยมันเร็ว
อืมใช่ใช่ใช่เร็ว
แล้วราคาก็ไม่ขี้เหร่หรอก100 110 120เลยราคาถือว่าใช้ได้
ไม่ขี้เหร่ขอให้ลูกเขาอยู่ขอให้ลูกรอดเยอะๆเข้าไว้เถอะ
นั่นแหละ
ใช่ไหม
เลี้ยงเขาให้รอด ดูแลให้ดีนี่
อืม
สาวน้อยแล้วนี่
สาวน้อยได้นี่
เอ้ยหนุ่มน้อยแล้ว
ออกสตาร์ทแล้วนี่ตรงเนี้ย
หนุ่มน้อยแล้ว10 กว่าโลแล้ว
เทคนิคพิเศษเนาะวันนี้ ทักษิณฟาร์มแพะอำเภอผาขาวบ้านโนนปอแดง อำเภอผาขาวจังหวัดเลยเนาะลุงทักษิณเนาะมีปัญหาอะไรก็โทรมาคุยกับลุงทักษิณว่าเลี้ยงแพะ
ครับ
ปลอดสารจะเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ยาเคมีไม่ได้ใช้อะไรเลย
ปลอดสาร น้อยแพะผู้ขุนที่จะส่งออกไป
อืม
เนี่ย คือปลอดสารไม่ได้ฉีดอะไรเลย
ปลอดสารเลยต้องบอกว่าปลอดสารเลยปลอดโรคปลอดสารเลย
ปลอดสารเลย ปลอดสารเพราะว่า
อืม
ธาตุเหล็กก็ไม่ได้ฉีด ไอ้ไข่ตัวสองตัวสารอะไรผมก็ไม่ได้ฉีด
บำรุงอะไรเนี่ยไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดหากระถินให้กินก็อ้วน
อืมโปรตีนพอไหม
โอ้ แพะมันไม่ได้เกิดมากินอาหารเม็ดหรอกคนมัน
เออ
นั่นเฉยๆมันก็กระถินต้นไม้ใบหญ้านี่มันเกิดมากินต้นไม้ใบหญ้าแพะ
สมมุติฐานมาเอง เออ เขาโตกับใบไม้ซะเป็นส่วนใหญ่แหละอืมอาชีพเขา สัตว์ที่เขาเกิดในป่า
ขอให้อิ่ม
อืม
กลางคืนก็ได้นอนอิ่มๆหลับสบายยุงไม่กัดเงียบ
เขาก็เงียบเลย อืม
เนี่ยมันก็รู้นะว่าจุดยากันยุงเนี่ยตอนที่ยังไม่จุดหัวค่ำเนี่ยหน้าฝนเนี่ยยุงเยอะๆนี่
อืม
จะไม่ยอมขึ้นบ้านเลยยืนประท้วงอยู่ตรงนี้แหละเต็ม
ประท้วงเลย
ประท้วงเลยพอเราถือยากันยุงมาเอ้ยมายามาแล้วขึ้นบ้าน ไปเลยเต็ม
มันรู้ มันรู้เลย
รู้เลยพอเราวางยาเสร็จเรียบร้อยนอนกองกันเพียบเงียบ ไม่มีเสียงเลย
อืม
มันรู้ทุกวันแหละมันเป็นแบบนั้นทุกวันถ้าวันไหนลืม
อืม
ถามว่าจุดยาหรือยังเสร็จมาดูนี่เต็ม
ก็มี
ไม่ขึ้นไม่นอน
เหรอมันรู้เลยว่ามันมียุง
รู้พอเราจุดยาบางตัวไปยืนค่อมเลยค่อมยา
อืม มี
รู้
อืมแล้วยากันยุงกับยุงนี่มันเอากันอยู่ไหม
บาง อยู่
อืม
นั่นแหละว่าตี 3ตี 2ตี 3นี่จะหมด
อืมเราจุดประมาณกี่จุดเนี่ยตอนนี้ สองสามจุด
นี่ สองจุดเตื้อข้อนี้ก็จุดหนึ่งพอ
อืม อืมพอ
เราก็ดูว่าเขาเงียบนอนได้สบายแล้วไม่ย่ำขาไม่อะไรก็ถือว่าไม่มีแล้วนอนได้แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าวันไหนก็ถ้าตื่นนั่นมาก็มาจุดต่ออีกประมาณตี 3
ตีสามตีสี่
ตี 3มาจุดอีกครึ่งขด
อืม
ก็ สว่างพอดี
อืมอันนี้ก็เรียกได้ว่าเราใส่ใจเขาแล้วล่ะ
ครับใส่ใจเพราะว่ามันนอนไม่ได้อ่ะเราก็สงสารเขาอ่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าอยากได้แต่เงินจากเขาแล้วไม่ได้ดูดำดูแดงอะไรเลย
เออให้อาหารแล้วก็หนีเลยอย่างเงี้ย
จะอิ่ม จะอิ่มจะหิวอิ่มไม่อิ่ม
อืม
บางทีหากฐินมารอบสองเนี่ยบางทีเรารู้ว่าเราได้มาน้อยมันอาจจะไม่พอ
อืม
ค่ำๆมาเราต้องไปหามาเสริมอีกกลัวเขาไม่อิ่ม
เสริมนิดนึง
เสริมอีกนิดนึง
เพราะว่าเราจะรู้สึกได้ว่าเขายังไม่อิ่มเนี่ยเราก็รู้เหมือนกัน
เอารู้พอเราเอามาเราก็รู้คำนวณ
อืม อืม
มันน่าจะไม่อิ่มเราก็ไปหามาเพิ่มอีกนิดหน่อย
อืมเราก็รู้ว่าวันนี้ได้น้อยใช่ไหม
ถ้าให้ ได้อิ่ม
อืม สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขยายตัวเร็ว
ครับ
ลุงทักษิณก็ยังมองว่าอาชีพเลี้ยงแพะนี่ก็ยังถือว่าดีอยู่
ครับใช้ได้อยู่ สำหรับเกษตรกรรายย่อยสำหรับคนที่มีทุนไม่เยอะ
อืม อืม แล้วก็
หมื่น สองหมื่นก็มาเลี้ยงทีนี้เป็นรายได้เสริมจะปลูกอ้อยปลูกมันทำนาทำไร่เราก็ทำไป
เลี้ยงได้ ก็ทำไป ทำไป
อันนี้เราก็ทำเสริมได้มันก็ไม่ได้หนักจนเกินไปไง
ทำเสริมได้ อืมมันก็เป็นอา
แพะนะมันกินทุกวัน มันก็โตทุกวันน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นทุกวันก็เหมือนเรา
อืม
มีรายได้ทุกวัน
อืม
มันก็เสริมๆกันไป
มันโตมันเจริญเติบโตมันขยายตัวอะไรต่างๆเราก็ถือว่าเรามีรายได้เพิ่มขึ้นทุกวันเหมือนกัน
ครับ
จากที่เราลงแรงลงอะไรไป อ่าลุงทักษิณเคยทำอาชีพอื่นมาก่อนก็คือทำอะไรบ้างทำอ้อยทำข้าวโพดทำอะไรไหมเมื่อก่อน
ก็มีอยู่อ้อยก็เคยมีอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำเยอะ
ทำหลายๆอย่างเมื่อก่อนก็คือถือว่าทำมาได้หลายอย่าง
หนึ่งว่า ครับ
อืม ก็ถือว่าแพ้นี่ลงตัวที่สุดแล้วก็ดูเหมือนว่าเราก็พอใจกับสิ่งที่เราทำแล้วตอนนี้
มันทำแล้วมันชอบไง มันทำแล้วมันชอบแล้วมันรักพอเราได้ทำในสิ่งที่เรารักใจเราก็เป็นสุขพอเรามีความสุขกับเนี่ยพวกเด็กๆพวกไอ้ตัวเล็กตัวน้อยได้หยอกตัวนั้นได้อุ้มตัวนี้เล่น
อืม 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 อืม
ชีวิตมันก็มีความสุข
มันก็มีความสุขแล้วตอนนี้ก็ถือว่า
พอจิตมันสุขชีวิตมันก็สมองก็คิดบวก
อืม
คิดแต่เรื่องดีๆเนี่ยมันก็คนอื่นเราไม่ต้องไปแคร์
อืม
คนอื่นนี่บางคนเขาก็ว่าบ้าว่าอะไรเลี้ยงอะไรไม่เลี้ยงเลี้ยงแพะตัวน้อยอะไรเขาว่านะ
เอา อืม ทำในสิ่ง
แล้วแต่เขา
ทำในสิ่งที่เราชอบเนาะ
ทำในสิ่งที่เรารักเราชอบเลี้ยงแล้วมันมีความสุขคนไม่ได้เลี้ยงไม่รู้สึกดอกไม่รู้จักหรอกว่ามันเป็นยังไง
อาชีพที่เรารักด้วย อืม บางทีเขาก็อาจจะคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ความสุขจากส่วนนี้เนาะ
อืม
อันนี้ก็ความสุขแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ส่วนของ ราคาแพะ ก็ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าพอใจแล้วล่ะลุงทักษิณราคา
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ช่วงที่มันลง
แล้วก็
นั่นนะมันก็ขุนเล็กก็90ก็ลงไปก็เยอะอยู่แต่ว่า
อืม
มันก็ยังพออยู่ได้อยู่เพราะว่าเราขาย ได้1,000ก็คือกำไร1,000
อืม
ไม่ได้หักค่าอะไร
อืม
แต่ค่าน้ำมันซาเล้งก็ขายขี้มันก็พอแล้ว เนี่ยผมขายไปหลายร้อยกระสอบแล้วปีนี้
อืม เราขายไปถุงละเท่าไหร่ตอนนั้น
3 ถุง 100 ก็ 30 ถุงก็ได้เงิน1,000พอ30
3 ถุงร้อย
ถุงเขาก็มาเอาถุงเขาก็ซื้อมาให้มาทิ้งไว้
3 ถุงร้อย30 ถุง1,100เลย
1,000
อืม
เนี่ยเดือนนึงก็ได้ออกรอบนึงแล้วเนี่ย
อืม
หรือ3 40 50นั่นแหละแล้วแต่ช่วงที่ว่าช่วงไหนแพะเยอะ
อืม
ที่เราไม่ได้เอาออกช่วงนี้ก็ประมาณ20 วันก็ได้ถุง30 ถุง
อืม
ก็พอได้ค่าน้ำมันซาเล้งอยู่
1,100ละใช่ไหม
ครับ
อ่ะ วันนี้ขอบคุณลุงทักษิณมากนะครับ ทักษิณฟาร์มแพะบ้านโนนปอแดง อำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับ อ่ะ คุณลุงทักษิณมีเบอร์โทร บอกสมาชิกนิดนึงถ้าเผื่อได้โทรมาคุยด้วย
061
ครับ
529 9084
9084เนาะวันนี้ขอบคุณคุณลุงทักษิณนะครับขอบคุณมากครับคุณลุงทักษิณครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ข้อมูลรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับตลาดแพะด้วยแล้วก็ทั้งข้อมูลการเลี้ยงแพะนะครับแพะขุน วันนี้แพะเนื้อของคุณลุงทักษิณนะครับมาเยี่ยมชมสถานที่มาเก็บบรรยากาศแล้วก็มาพูดคุยนะครับเทคนิคต่างๆ ข้อมูลต่างๆของการเลี้ยงแพะที่มีต้นทุนที่ต่ำแล้วก็ผลผลิตที่ดีนะครับความสุขจากการที่เราได้ทำ จากการที่เราได้รักเขาแล้วก็ ทำให้เขา มีความสุขสุขภาพดีนะครับวันนี้แพะเนื้อแพะขุน ของลุงทักษิณ ทักษิณฟาร์มแพะนะครับอำเภอผาขาวจังหวัดเลยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ แสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับการแสงทองมีเดีย Channel นะครับ บ้านไอฟาร์มแพะอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับทั้งส่วนของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บอร้อย บอเลือดสูงนะครับสายพันธุ์ดีนำเข้าวันนี้ก็ติดต่อได้ที่บ้านไอฟาร์มแพะนะครับ061 418 8300นะครับ ติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บ้านไอฟาร์มแพะอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็ติดต่อทางเบอร์โทรได้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับการแสงทองมีเดีย Channel การแสงทองมีเดีย FM นะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับติดต่อลงโฆษณาช่องได้ที่093 965 4964 ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ติดตามช่องกระดิ่งช่องด้วยนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ